เปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยกับเกมตำนานที่เพื่อนๆรอคอย Tree of Savior Mobile นะครับสำหรับในส่วนของค่าย extreme นั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีในส่วนของภาษาไทยด้วย เปิด register อย่างเป็นทางการพร้อมพาทุกคนกลับสู่โลกแฟนตาซีเต็มไปด้วยการผจญภัยความทรงจำและอิสระในการเล่นแบบของตัวเองสำหรับในส่วนของ TOSM นะครับก็ยังเป็นเกมที่ตราตรึงใจสำหรับผมอยู่นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนวภาพสุดคลาสสิกนะครับซึ่งผสมผสานกับระบบ MMORPG เต็มรูปแบบนะครับใครนะที่เคยผ่านหูผ่านตาสำหรับในส่วนของภาพเกมนี้มาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าต้องลองเล่นกันทุกคนนะครับสำหรับในส่วนของเวอร์ชัน PC ซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับในส่วนของเวอร์ชัน mobile นะฮะก็เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับกับค่าย extreme เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปลงทะเบียนด้วย และเกมนี้นะครับระบบอาชีพเนี่ยเยอะมากๆ รวมไปถึงในส่วนของการท้าทาย dungeon นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบ co-op นั่นเอง รวมไปถึงในส่วนของการทำอาหารตกแต่งบ้านปลูกผัก และก็ในส่วนของระบบคู่หูด้วยนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆ ใครที่เคยเล่น PC ผมบอกได้เลยว่า mobile ต้องกลับมาโดนแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Tree of Savior นะครับก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ยอดลงทะเบียนอยู่ที่ 31,900 ID เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดินทางเข้าไปสู่ 50K 100,000 แล้วก็ 250,000 แล้วก็ 500,000 นั่นเองสำหรับในส่วนของการลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่า Pre-register นั่นเองนะครับถัดมานะครับนี่เลยนะฮะก็จะมีในส่วนของข่าวสารให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับในส่วนของระบบสมาชิกรูปแบบใหม่ใช้งานง่ายปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับรวมพลคนสนิทพิชิตกล่องสมบัติแห่งมิตรภาพนะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายและรวมไปถึงในส่วนของนี่เลยนะครับหน้าเว็บไซต์เขายังมีบอกด้วยกับในส่วนของ character นะครับสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ Memory Store Key 1 อันนะครับ Memory Store Key นะครับจะมีทั้งหมดคูณ 5 แล้วก็ Silver Box นะครับจะมีทั้งหมด 1 อันได้ 100,000 นั่นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของน้ำยาเพิ่มเลือดแล้วก็ในส่วนของกุญแจปลดล็อกนั่นเองสำหรับในส่วนของ 100,000นะครับจะได้รับตั๋ว 2 อันนี้แล้วก็ 250,000นะครับโปรเฟลโลนะครับแล้วก็ได้รับ Silver Box 1 ล้านนะและอันสุดท้ายนี้เลยนะครับลงทะเบียนครบ 500,000นะครับได้รับชุดและก็ที่ตีบวกนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Star Shop คูปองนะครับน่าจะเอาไปแลกของซื้อต่างๆในช็อปได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ 500,000K นะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วย และก็ข่าวกิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูในหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่ามีเยอะมากๆและนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะเพียงแค่เอาโค้ดนะครับไปให้เพื่อนใส่นะฮะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนั่นเองนะครับก็จะมี 3 ครั้ง 6 ครั้ง 10 ครั้งและ 15 ครั้งนั่นเองจะได้รับของขวัญตามนี้เลยและสามารถที่จะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามนี้นะครับและก็มีวิธีการบอกด้วยนี่เลยรางวัลก็จะมีหลายระดับด้วยกันนะครับสีส้มจะได้รับในส่วนของกล่องสุ่มนะครับ UR แล้วก็ได้รับในส่วนของนี้เลยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพออปชันให้กับอุปกรณ์นะครับ นี่เยอะมากนะลองมาดูเอานะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีนี่เลยนะครับ Daily Login นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะเมื่อวานนี้เริ่มวันแรกนะครับสำหรับวันที่ 15 มกราคมอย่าลืมมากดรับด้วยนะพอดีว่าผมลืมกดรับไปอันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้รับในส่วนของ EXP Boost Book นะครับแล้วก็นี่เลยนะฮะ23 วันนะครับตามนี้เลยก็อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยลองนับกันดูให้ดีนะฮะว่าเราเข้ามาล็อกอินครบหรือเปล่านั่นเองนะครับและเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ทำการลงทะเบียน register ไว้นะครับล่วงหน้าเนี่ยตอนเปิด OBT นะครับเนี่ยเขาก็จะแจกการสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ1ครั้งฟรีๆนั่นเองนะครับตามนี้เลย และนี่ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะครับหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับ อ่านหมายเหตุก็ด้วยนะครับรับรางวัลเข้าตัวละครเพียง 1 ครั้งต่อ 1 ID เท่านั้นนั่นเอง หลักๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเกม Tree of Savior M นะครับก็ใครที่รอเล่นอยู่เป็นแฟนคลับตั้งแต่ PC เนาะอย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะกันนะครับวันนี้ผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับยังไงฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยกับร้าน Stella Gold Plus นะครับใครอยากเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับราคาถูกถูกกว่าการเติมเองต้อง Stella Gold Plus นะจ๊ะอย่าลืมนะบอกมาจากช่อง nutserx ด้วยนะครับขยันเติมกันหน่อยนะครับเพื่อนๆยังไงฝากด้วยละกันนะครับกับ Stella Gold Plus ไปดูกัน
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกมคาบาวและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยและที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UgPhone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UgPhone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UgPhone นั่นเองนะครับ รีวิวฟิล์มกันรอยสุดพรีเมียมแข็งแรงทนทานพี่เปาเฟิร์มกับ I have Film Temper Glass ซึ่งจะมีฟิล์มกันรอยให้เลือก 2 แบบด้วยกันนั่นเอง ฟิล์มกระจกใส Clear Temper Glass และฟิล์มกระจกกันมองกับ Privacy Temper Glass I have Film นะฮะยังมีเว็บไซต์ให้เราดูในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการ Unbox I have Film นะครับก็จะเป็น Privacy Film นะฮะอย่างแรกเลยเปิดเข้ามาจะมีประกันนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟิล์มนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ากันคนมองจากด้านข้างได้ดีมากๆ และยังลดในส่วนของแสงสะท้อนด้วยนั่นเองนะครับและยังมีในส่วนของคู่มือทำความสะอาดหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มใสนั่นเองนะครับหรือว่า Clear Tempered Glass นั่นเองบอกเลยนะครับว่าคมชัดและ touch ลื่นมากๆนั่นเองนะครับอยากได้ฟิล์มดีๆ ต้อง i have Film แข็งแรงทนทานพี่เป่า firm มากกว่าฟิล์มคือการป้องกันนั่นเองนะครับ